ปั่นจักรยาน สอง ชั่วโมง โหลดน้ำเท่าไหร่ ของผมก็จะมีน้ำสองขวดนะครับ กินชั่วโมงละขวดนะ ขวดนี้อาจจะเล็กหน่อยไม่เป็นไร ขวดนี้ก็ใหญ่นิดนึง หกร้อยยี่สิบ นะ ขวดนี้น่าจะ ห้าร้อยห้าสิบ นะ โอเค ก็ขวดนี้ผมจะเป็นน้ำเปล่า ขวดนี้ผมจะใช้เป็นเกลือแร่ เกลือแร่แค่หนึ่งซอง จริงๆแล้วการที่เราออกกำลังกายหรือปั่นจักรยาน เราสูญเสียเหงื่อ ในเหงื่อนั้นมีความเค็มไม่เชื่อลองเลียดู ในความเค็มนั้นก็คือเกลือแร่ที่เราสูญเสียไป เราต้องโหลดเกลือแร่ให้เพียงพอต่อการสูญเสียเหงื่อด้วยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า สอง ชั่วโมงเอง น้ำเปล่าก็พอแล้ว แต่สำหรับผม ผมป้องกันไว้ก่อน กันดีกว่าแก้นะครับ เติมน้ำลงไป ฉีกซองเกลือแร่
<laughs>
เทเกลือแร่ลงไป
เดี๋ยวนะโอเคโดนแล้ว
โอเค หมดแล้ว เติมน้ำต่อให้เต็ม
พ่อเหมือนผู้คนเหมือนผู้เหมือนคนต่างชาติเลยอะ
แล้วเติมน้ำให้เต็มอีกขวดหนึ่ง
พ่อเหมือนคนต่างชาติ
เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย